สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของดราม่าของทาง Marvel ที่กำลังดำเนินอยู่เลยดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เองเนี่ย Marvel กำลังมีดราม่ากันขึ้นมาเลยนะครับ ผ่านซีรีส์ Secret Invasion ซีรีส์เรื่องล่าสุดที่มี Nick Fury เป็นตัวหลักกับเรื่องราวของเผ่า Skrull นั่นเองครับ เฮ้ย แล้วมันมีดราม่าอะไรกันนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับผลงานอะไรเลยนะ ส่วนเรื่องของเนื้อเรื่องเองเนี่ยนะครับผมก็แตกเป็น 2 ส่วนเนาะก็มีคนที่รู้สึกว่ามันโอเค ชอบธีมสายลับแล้วก็เข้มข้นดูแล้วเครียดถูกป่ะแบบว่าดูแล้วจริงจังอ่ะมันไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนหนังที่มีครบรสเดี๋ยวมีตลกนู่นนี่นั่น อันนี้คือมาแนวเครียดจ๋าๆเลย เป็นเรื่องราวของการเมืองเรื่องราวสายลับ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่มีความรุนแรงมากกว่าหนังมาเวลเยอะด้วย เลือดเลือดอะไรเนี่ยเราเห็นกันแบบจัดเต็มเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมุ่งเน้นไปให้ผู้ใหญ่ดูค่อนข้างเยอะมากกว่าทางจะให้เด็กดูนะครับตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมแต่ที่นี้เองเนี่ยนอกจากเรื่องราวของทางเนื้อเรื่องที่ชอบไม่ชอบมันพูดไม่ได้ถูกป่ะมันแล้วแต่คนละอันเนี้ยแต่ดราม่าที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมมันมาจาก intro ของซีรีส์เรื่องนี้ต่างหากเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เองเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาอะ เอาเรื่องราวของสครัลมาเป็นหนึ่งในตัวหลักถูกปะสครัลเองเนี่ยนะครับผมเป็นเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์หน้าตาร่างกายตัวเองได้ มันทำให้ intro เนี่ยเขาใช้ AI มาทำทุกคน แล้ว AI เวลาทำแอนิเมชันเนี่ยนะครับผมในยุคนี้นะ มันก็จะมีความเหมือนเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเรื่อยๆอ่ะลองไปดู intro กันได้ตามคลิปนี้เลยนะครับผม intro เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับเห็นป่ะมันจะเหมือนแบบไม่ได้เห็นอะไรชัดมากเท่าไหร่แต่ออกมาสวยมากเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับธีมซีรีส์เรื่องนี้มากเลย แบบด้วยความเป็น AI ทำอ่ะผมว่าหลายๆคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำโดย AI นะครับผมทีนี้เองเนี่ยมันก็แบบเข้ากับธีมอ่ะถูกป่ะว่าแบบธีมเรื่องนี้มันต้องแยกให้ออกว่าใครเป็นสครัลใครเป็นคนจริง ๆ บ้าง ตรงนี้มันแบบโอ้รู้สึกว่ามันตรงจุดอะแต่คนก็มาดราม่ากันตรงที่ว่าการที่ Marvel ที่เป็นเหมือนสตูดิโอระดับโลก แล้วก็อยู่ภายใต้ดิสนีย์ถูกไหมเป็นเหมือนผู้นำความสร้างสรรค์ของโลกเนี่ยเอา AI มาใช้ทำแบบนี้มันก็เป็นเหมือนสัญญาณแล้วหรือเปล่าว่า ขนาดในสายงานของความสร้างสรรค์น่ะยังถูก AI แย่งงานได้เลย ทำไมไม่มาสนับสนุนคนที่แบบว่าทำงานใน field นี้เหมือนกันล่ะ ทำไมถึงใช้ AI มาทำแบบนี้ก็เกิดดราม่าขึ้นเป็นวงกว้างเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ AI เองเนี่ยก็ยังมีปัญหาที่ค่อนข้างจะยังไม่จบอยู่เยอะถูกไหมแบบว่าการทำ AI แบบนี้เนี่ยโอเค มันอาจจะทำมาจาก AI ไม่ได้ไปยุ่งกับศิลปินคนอื่นก็จริง 1 เลยเรื่องแย่งงานไปแล้ว2นะครับผม AI เหล่านี้เนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้มาจากรูปที่มนุษย์เคยวาดมา มันไปเอารูปของศิลปินคนไหนมาใช้ในการเป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจ อาจจะไปเอามาโดยที่ไม่ได้รับการขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือเปล่า ตรงนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะครับผมที่เขาพูดขึ้นมา ซึ่งแน่นอนแหละอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ Marvel หรือ Disney นะอาจจะเกี่ยวกับผู้สร้าง AI แทนนะครับผมตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ใน Art Community เนี่ยในวงการของคนที่ทำพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นทำ intro หรือว่าทำรูป concept art อะไรก็กำลังมีประเด็นดราม่ากับเรื่องนี้อยู่ก็ทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยออกมาไม่พอใจนะครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเข้าใจถึงพวกเขานะว่ามันกำลังจะถูกแย่งงานอะถูกไหมมันเข้ามาอย่างรวดเร็วมากๆจนหลายๆคนไม่ทันตั้งตัวแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้มันเหมือนกับโลกที่มันหมุนไปข้างหน้าแล้วอ่ะมันหมุนย้อนกลับไม่ได้แล้ว AI มันมาแล้วอ่ะแทนที่เราจะยกเลิกมันอะยังไงก็ยกเลิกไม่ได้ถูกป่ะเราควรเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันมากกว่านะสำหรับผมเองอะผมรู้สึกว่าไม่ได้แค่ใน field art หรือว่าใน field creative แต่เป็นในทุก field เลยในทุกอย่าง AI จะเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตของเราอีกมากมายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมแทนที่จะมาดราม่าเนี่ยโอเคบางเรื่องมันอาจจะดราม่าได้แล้วมันก็ควรค่าแก่การดราม่าเพื่อผลักดันกฎหมายต่างๆออกมาแต่หลายเรื่องที่ผมมองเห็นเกี่ยวกับเรื่อง AI นะบางคนแบบกลัวจนเกินไปจนแบบว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยถึงกลัวไปก็ไม่ช่วยอะไรครับเพราะว่า AI มาแน่นอนถูกปะส่วนเรื่องบางเรื่องเนี่ยโอเคเข้าใจว่าเราช่วยผลักดันกันได้อย่างเรื่องการออกกฎหมายว่าผู้ที่จะสร้าง AI เนี่ยต้องแบบได้รับการอนุญาตก่อนนะก่อนจะเอาข้อมูลนี้มา train AI ได้เพราะว่าข้อมูลที่จะเอามา train AI เองอ่ะมันก็เป็นข้อมูลที่มนุษย์สร้างขึ้นเหมือนกันก็ควรจะมีการตกลงอะไรกันให้ดีเพราะฉะนั้นเองตรงนี้ผมมองว่าไม่ได้เป็นดราม่าเรื่องเล็กเลยนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าดราม่าเรื่องนิดเดียวเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบในวงกว้างมากๆนะครับผมแล้วก็ AI อาจจะมาเปลี่ยนชีวิตของพวกเราอย่างรวดเร็วเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ช่วยกันคอยปรับตัวละกันนะครับผมไม่ได้ว่าช่วยกัน anti AI นะแต่ช่วยกันหาทางให้มนุษย์อยู่ร่วมกับ AI ได้ดีที่สุดน่าจะดีกว่าเพราะยังไงเราไม่สามารถย้อนกลับได้แล้วเรายกเลิก AI ไม่ได้แล้ว AI มาแน่นอนแต่จะทำยังไงล่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกฎหมายหรือว่าเรื่องการควบคุมการใช้อะไรแบบนี้นะครับผมควรจะมีการผลักดันแล้วก็เรียนรู้ที่ให้มนุษย์ปรับตัวเข้ากับ AI ได้นะครับน่าจะเป็นแบบนี้น่าจะดีกว่าและนี่ก็คือเรื่องราวของ Comic World ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกคนหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ